วันนี้จะทำประวัติ
だから柱である俺が来た。
Five Nights at Freddy's เออเฉพาะที่พี่ตัวใช่ไหม ซึ่ง วันนี้จะทำประวัติของ ใช่คือเราไม่เห็นหรอกนะพับเพชรไม่ใช่เพชรนะไอ้บ้า ซึ่งพับเพชรเป็นตัวละ ใครไม่เอารูปพับเพชร ใครไม่ครูบอกเอาพับเพชรไม่ใช่พับเพชรเว้ย ซึ่งพับเพชรเป็นตัวละครที่ มีความสำคัญอยู่ประมาณสักสามสิบมั้งห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในเนื้อเรื่องส่วนความไม่เกี่ยวข้องศูนย์เปอร์เซ็นต์ประมาณห้าเปอร์เซ็นต์อะ <laughs> ซึ่งพับเพชรเป็นตัวละคร อย่างที่ผมบอกในคลิป เอออันที่ผมจะไปลงคลิปสปีดแท็บ เอาไว้วันหน้าผมจะค่อยลงก็แล้วกัน ซึ่งซึ่งพับเพชรเป็นตัวละครตัวแรกที่ถูกพวกไก่ฆ่า แล้วเขาเป็นคนเดียวที่ทำการ ซึ่งเขาเป็นคนที่ ซึ่งเขาเป็นสิ่งหุ่นยนต์ ที่ชื่อพับเพชร ซึ่งคนที่ถูกฆ่าในเฟสดี้แฟตแบร์เขาไม่สามารถช่วยได้ เพราะว่าอาเพราะว่า อาจจะเป็นเพราะว่า เขาอาจจะถูกเปิดโปงได้ว่ากลาย เขาอาจจะถูกเปิดโปงเขาอาจจะเปิดโปงว่าตัวเองเป็นหุ่น แล้วค่อยมาฆ่าพวกกายตอนมืดก็ได้ แต่อย่างที่บอกมันจำหน้าซึ่งโผล่มาในภาคสอง ใช่ภาคสองซึ่งต่อซึ่ง ต่อให้พวกมึงใส่หน้ากากเท่าไหร่ มันก็มันก็ฆ่ามึงอย่างนี้ <laughs> อีซีรุด อย่างหนึ่งเลยหนึ่ง เพราะ มันไม่เชื่อว่าเราคือเฟรดดี้ ซึ่งไม่แค่ทางเดียวที่มึงจะรอดก็คือทำการ ปั่นเสียงใช่ครับปั่นเสียงปั่นเสียงปั่นเสียง ใช่ปั่นเสียงไม่ใช่อย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรนะ ใครส่งรูปพับเพจมาวะ งี้ว่าไง ซึ่งบอกเลยว่าถ้าเกิดพวกมึงปั่นทางมึงเตรียมตัวตายได้เลย easy route เพราะถ้าเกิดมันออกมาจากกล่องเสียงเพลงว่าอะไร มึงก็ไม่มีวันลอกหรอก ปักหำ มึงก็ไม่มีวันลอกหรอกหำ ซึ่งพับเพจจะปรากฏภาค สองถึง เก้า บังนะ ไม่ใช่สิสองถึง หกใช่สองถึงหกแล้วก็ อย่างที่ผมบอกไป ซึ่งถ้าเกิดไปรับรวมกับไอ้พวก ไฟไน เอ อาร์ กับ ไฟไน วี อาร์ นะ ไอ้กับเขาเรื่องกันต่อ ซึ่งภาพเป็นภาพสาม จะเป็นว่าเป็นแบบว่าหุ่นไม่ไหมเหมือนแบบเหมือนเป็นการบอกว่าจะเป็นการ เพลิงไหม้ ไม่ทำไม คือไม่เข้า กูขอโทษ ภาพนี้ก็แอบรอเหมือนกันนะ ซึ่ง ซึ่งพระเพจ เป็นคนที่ ซึ่งในภาคสี่มีชื่อว่าไมค์ริโมลิตหรือ หรือพระเพจไนท์แมร์ก็คือไมค์ริโมลิตกับพระเพจไนท์แมร์แหละ ส่วนภาคหก พระเพจบอกว่าไม่เชิงซึ่งพระเพจจะทิ้งจะอยู่ในหุ่น จะอยู่ในหุ่นชื่อว่า <gasps> เท็ดบี้ ใช่ปรากฏปรากฏตัว ก็มันคล้ายกับล็อกล็อก ล็อกสตาร์เฟดดี้แต่เพียงแค่เป็นสีดำ ซึ่ง ซึ่งพับเพชรก็ได้ตายหลังจากที่ ภาคหกมีการโดนเผาไหม้แล้วหุ่นของมาโย แล้วหุ่นที่พับเพชรใส่อยู่นั้น ก็ถูกเผาจนพับเพชรนั้นตาย และนั่นก็เป็นสรุปทั้งหมดของพับเพชร ซึ่งปิดท้ายด้วย นายกระตีนขาดบอลลูนบอยเดด